ก็เอาเลยนะคนดูวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Jujutsu Shenanigans กันอีกแล้วนะก็หลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นเวลา 1 อาทิตย์ และแม่งก็อัปเดตมาเมื่อวานนี้ประมาณ 3-4 ทุ่มมั้ง ถ้าจะไม่ผิดมีอัปเดตก่อนอัปเดตนี้นะ มันจะเป็นของฮิกุรุมะเอาเฮียรถติด มันจะเป็นของฮิกุรุมะแล้วผมไม่ได้ถ่ายไว้เว้ยเพราะว่าผมไปต่างจังหวัดก็อย่างที่โพสต์ไปใน YouTube อะนะ ก็ผมก็เขียนไว้อยู่ ก็นั่นแหละ แล้วผมไม่ได้ถ่ายก็เลยขอมาย้อนวันๆหน่อยละกัน เดี๋ยวผมก็จะทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้แม่งมีหลาย map ชิบหายเลย อัปเดตเยอะชิบหายอชูรัตก็อัปเดต Hero Battleground ก็อัปเดต โอ้โห Blox Fruits อัปเดตด้วยแต่นั้นนานๆที่จะอัพเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลงไปทีละคลิปก่อนนะ แล้วก็แน่นอนเลยสำหรับสปอนเซอร์ใครที่อยากจะเข้าก็เข้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Starbucks Lava Buck Hidden Shop Bubble Shop เนี่ย โอ้โห มาได้เลยครับ ก็นั่นแหละครับสำหรับสปอนเซอร์ที่อยากจะเข้านะครับ
อย่าเลย
ก็อยู่ใต้ลิงก์ description นะครับ ก็ผมแปะเอาไว้แล้วที่ติดต่อผมก็ติดต่อมาได้นะครับผมรอตอบประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับกูไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับผม แต่ถ้าเห็นเดี๋ยวผมจะตอบไปทันทีทันใดเลยนะครับผม
คืออะไรเหรอไม่
ก็นั่นแหละครับ ก็มาเรามาลุยอัปเดตนี้กันเลยดีกว่า ก็แล้วนะคนดูก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วตอนนี้มาแต่ผมจะรีวิวย้อนยุคสักนิดหนึ่งเพราะว่าอัปเดตที่แล้วผมไม่ได้รีวิวนะก็จะเป็นทางด้านของฮิคุรุมะที่มี ulti เข้ามางั้นก็มาผมจะ ulti ไปเลยแล้วกัน passive ผมก็อาจจะไม่ได้รู้เยอะอะไรขนาดนั้นนะก็อาจจะรู้แค่นิดๆหน่อยๆอ่ะกลางอาณาเขตไอ้น้องจงตอบความจริงมา ก็เท่าที่ผมรู้เนี่ย
อาณาเขตต้อง
อันแรกกดอันแรกเออใช่ต้องกดให้ตรงกัน
เลือกตรงกัน
แต่ถ้ากดอันแรกเนี่ย ถ้ากดปุ๊บ ก็จะได้เลยนี่เต็มหลอดเลยนี่จะเป็นงี้ มางั้นผมมารีวิว skill ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปอธิบาย passive ทีหลังมา ก็การโจมตีเนี่ยจะเป็นการฟันแล้วมันหลบอย่างนี้นะ แต่ damage ก็ปกติเลย แล้วก็ skill แรกจะเป็นการพุ่งเข้าไปเสียบ
ถ้าโดนสามครั้งตาย
แพ้ว ใช่แล้วถ้าโดน 3 ครั้งก็จะเดสมอลเด้งไปเลย และนี่ก็จะเป็นการเสียบ
รู้ว่า
skill แรกครั้งที่ 2 นะ แพ้ว
ไม่เหยียบ
นี่ก็เป็นการเสียบแล้วก็เตะหัวนะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายครั้งนี้ก็จะตายเลยนะ
เอาผัก
เสียบปุ๊บนี่โป้ง แพ้ว ก็จะตายเลยนะ แล้วก็ skill 2นะครับคนดูก็จะเป็นการวิ่งเข้าไปแล้วไปฟันนะครับ ก็ one shot เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาคาริหรือจะเป็นมโหรากาก็ตายห่าวนะครับ สู้ skill เฮียนี่ไม่ได้นะครับ
มันไม่ได้ด้วย
นี่อะไรนะ มาครับคนดูก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย passive ที่อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้น เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรขนาดนั้นที่จะไปแปลแล้วก็รู้ทุกอย่างนะครับผมก็การกลางอาณาเขตไปเลย let's go โยอิกเจนชัย ก็สำหรับการกางอาณาเขตเนี่ยจะต้องตอบให้ตรงกันนะครับผม
ไม่ได้ตันเลย
ถ้าตอบตรงกันเนี่ยมันก็จะเพิ่มหลอดข้างบนมานะครับ
ไม่ได้
แต่ถ้ากดอันแรกแล้วตรงกันก็ได้เลย เต็มหลอดเลย แล้วก็ไอ้สองอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไง แต่ถ้าตอบถูกเนี่ย จนหลอดอันนี้เต็มก็ได้ดาบเหมือนกันนะครับผม
ยืน skill ด้วยเวลาอาณาเขตหมดอะยืน skill
อ๋อ
skill
หนึ่ง skill
1 ถึง 2 1 ถึง
โอเค
2บางครั้งสอง
ก็ตามนั้นนะครับคนดู ในนี้ไม่สามารถตีกันได้นะครับผมก็นี่ ตีกันไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นมโหรากาเนี่ยสามารถแบบเปิดแม่งตรงนี้ได้เลยนะครับผมคือแม่ง
พูดเลยได้ เปิดได้เหรอ
โกงชิบหาย กูก็ไม่รู้ว่ามันจะทำมาเพื่อส้นตีนอะไร
ไม่บอกแล้ว
นี่นะครับคนดูถ้าสมมติว่ากดตรงกันเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาเป็นนี้เพิ่มมาทีละหนึ่งถ้าเป็น2อันนี้นะถ้าเป็น2อันนี้จะเพิ่มมาทีละหนึ่งแต่ถ้ากดอันแรกไอ้แบงค์กดอันแรกไอ้แบงค์กดอันแรก แต่ถ้ากดอันแรกเนี่ยก็จะเต็มเลยไม่ว่าจะ แบบ ไม่มีหลอดเลยสักอัน แต่ก็ถ้ากดถูกก็ได้เลยนะครับผมตัวเชี่ยเนี่ยแบบมันก็ค่อนข้างโกงนะ แต่ว่าเราต้องตอบให้ถูกถึงเราจะได้ดาบเชี่ยนี่มา แต่แนะนำว่าให้กลางหลาย
เอาไงคือมีคน เล่นตัวฟีนิกซ์ฟอร์
ๆคนดีกว่า แล้วก็อย่างนี้นะครับคนดูคือถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกดบล็อกนะแล้วเรากดฟันใช่ไหมครับมันก็จะเป็นการหลบเฉยๆนะไม่มี damage อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าในเรื่องเนี่ยแม่งโดนทีเดียวตายหานะครับแต่ไม่รู้เชี่ยนี่แม่งโดนหลายทีก็ไม่ตายนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ถ้าโดนก็จะเป็นสีเหลืองนะแต่ถ้าไม่โดนก็จะเป็นสีดำ เอ้า
อันนี้โยกหลบโยกหลบเฉียวเฉยแบบ
อันนี้
โดนหมัดต่อยหน้าแทนนะ
นี่ก็จะเป็นการหลบนะครับผมถ้ากดบล็อก แล้วก็เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยมันน่าจะมีของเข้ามาด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดก็นะคนดูงั้นผมเนี่ยจะมารีวิวแบบของเพิ่มเติมสักนิดสักหน่อย เพราะว่าที่ผมเห็นมันก็ เป็นของทั่วไปก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะ แต่ที่เห็นเขาอัปเดตมาก็เยอะอยู่ ก็ไอของพวกนี้เนี่ยจะ drop ตามเซิร์ฟทั่วไปไม่รู้ทุกที่ไหมผมก็ยังไม่เคยไปหาเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ผมสามารถกดซื้อมาได้นะ แต่ถ้าซื้อในเซิร์ฟวีเนี่ยจะไม่เสียตังค์นะครับผมก็คืออันนี้ กดซื้อมาเล่นกับเพื่อนได้ ก็อันแรกที่ผมสุ่มได้ก็จะเป็นดาบของเมงูมินะครับผม
เอ็ดแบบ
นี่ก็ฟันฟันงี้ ก็ของก็
บล็อกได้นะ
งั้นๆแต่มันตีเร็วแค่นั้นเลย ชิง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 โอเค งั้นไปของถัดไป นี่นะครับคนดูก็อันนี้จะเป็นของชิ้นที่2ของอัปเดตที่แล้วนะ ก็จะเป็นปืน
เรื่องสไตล์อเมริกันนะครับ บล็อกได้
โอเค ยิง 2 3 4 5 6โอเคนะคนดูสำหรับปืนก็สามารถยิงได้6นัดก็นั่นแหละ โอเค คนดูของชิ้นต่อไปก็จะเป็นกระบองกระบองอันนี้น่าจะเป็นของ
บล็อกมัน
ใครวะมานะผมก็สำหรับกระบองก็บล็อกได้ตีไม่เข้านะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์1 2 3 4ก็จะเป็นการตีครั้งที่3เนี่ยตี2ฮิตนะ2 3 4นี่เฮียกูพูดตามไม่ทันได้เฮีย ก็จะมีประมาณนี้นะของมันก็เอาไว้เป็นของเสริมเฉยๆก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะก็โอเคนะคุณดูตอนนี้เราก็ได้ของอันต่อไปมาแล้วนะก็จะเป็นเหมือน มัน
ที่บันทึกเสียง
โอเคที่บันทึกเสียงนะครับเหมือนน่าจะอยู่ในมังงะนะยังไม่ถึง anime จริงงั้นก็ปาไปเลย let's go โอเคฮะไม่โดน
ถ้าโดน อีกกระโดด อีกกระโดดแล้ว
บึ้ม นี่นะครับคนดูก็โดนก็จะเป็นอย่างนี้นะก็จะเป็นการ stun ด้วยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
ตัน
ใช่เป็นการ stun มาแล้วคนดูของชิ้นต่อไปก็จะเป็น ice wall นะครับคนดูที่เขาเรียกกันนะครับก็จะเป็นการงัดหัวแล้วก็ตั้ง ice wall นะเบียว Free Fire นะครับแต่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 นี่ครับ ก็จะเป็น ice wall สีเขียวอย่างนี้เลยถ้ามัน drop นะนี่เป็นการนี้แล้วก็ไต่ได้ ก็ไม่ได้เฟี้ยวอะไรขนาดนั้นนะคนดูมันก็สามารถกันได้ทุก skill เลยไหม
สีม่วงน่าจะกันไม่ได้นะลูก
ก็ไม่แน่ใจนะก็ลองไปใช้ดูนะแต่ พวกมึงก็ไม่น่าใช้อยู่แล้วละของนี้ก็โอเคนะคนดูนี่ก็จะเป็นเหรียญที่เราได้มานะก็โอเคแล้วนะคนดูเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมกด
กูต้องเปลี่ยนตัวก่อน
skill มูราสกิแล้วผมปาฮึบ นี่ก็จะเป็นการ
เป็นเหรียญ
มันก็สะท้อนได้หลาย skill เลยถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมตอนนี้เราก็ได้ของชิ้นสุดท้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ผมจะรีวิวในครั้งนี้นะก็จะเป็นระเบิดปาเลย
เหรียญเก
let's go นี่ก็จะเป็นระเบิดอย่างนี้นะคนดูก็สำหรับของ ยิบย่อยก็จะมีประมาณนี้นะเป็นของที่เอาไว้ใช้เล่นในเซิร์ฟทั่วไปได้นะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็สำหรับอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะมี Gamble ก็ skill 2เนี่ยสามารถทำอย่างนี้ได้นะคนดูโป๊ะแล้วก็กระโดดนี่ก็เป็นนี้กดกระโดดแล้วก็กด3นะไปเป็นพุ่งนี้นี่ทำอย่างนี้ได้นะคนดูกดปุ๊บแล้วก็กด2มันก็จะเด้งเด้งเด้งแล้วก็ต่อ combo โอเคต่อไม่ได้นะเอ้ยที่จริงมันต่อได้คนดูถ้าเป็น skill 4นะแต่ว่าอันนี้ผมต่อไม่โดนก็โอเคนะคนดูก็สำหรับไมฮิโตะเนี่ยก็จะมีแบบว่าสามารถตั้ง ice wall ได้เหมือนกันนะคนดูเอ้ยไปฆ่าคนก็ได้ที่เลือดน้อยๆ
อันนี้ มันไม่เลย
finish เอ้ย finisher นั่นแหละแต่ไม่ต้องเป็น Black Flash นะคนดูก็กด3เฉยๆนะโป๊ะ แพ้วนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะ drop
ตักแพงเพชร
ไอ้กำแพงเพชรมานะผม กำแพงเพชร ปลากำแพงเมืองจีน
ไว้
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคนดูกำแพงก็น่าจะเป็นเหมือนกำแพงสีเขียวที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะผมก็จะมีประมาณนี้นะคนดูสำหรับอัปเดตนี้แล้วก็อย่าถามเลยนะครับว่าทำไมผมไม่เอาฮิคุรุมะไปเล่นในเซิร์ฟทั่วไปก็แน่นอนครับ เด็กแม่งไม่ชอบดูคลิปยาวๆกันกูก็ไม่เข้าใจพวกมึงเหมือนกันนะครับผมแหมก็ไม่เป็นไรนะครับ